สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ เชษฐ์น้อยคนเลี้ยงวัวครับ จะพามาเบิ่งลักษณะของน้ำเมือกงัวที่ออกมาครับ งัวเป็นสัดครับ นี่ครับ น้ำเมือกนี่จะใส ใสปิ๊งจังซี่เลยครับ นี่ใสปิ๊งครับ มันมีอาการเป็นสัดครับ นี่ครับ เพราะมื้อเช้านี่มันก็ฮ้องครับ มื้อเช้านี่มันก็ฮ้อง บ่ค่อยกินหญ้าครับ มันมีอาการเป็นสัดครับ บ่ายมาครับ จะมีน้ำเมือกจังซี่ออกมาครับ น้ำเมือกใสจังซี่เลยครับ เดี๋ยวก็โทรเอิ้นหมอมาผสมเทียมได้เลยครับ ถ้าผู้ใดจะผสมเทียมก็โทรเอิ้นหมอ เพิ่นจะได้เช็คเวลาได้ครับ แล้วเซิงตัวก็โทรเอามาได้เลยครับ เพราะว่ามันก็กำลังได้ที่เลยครับ ถ้าเซิงตัวเขาจะเซิงให้เลยครับ จังซี่ครับ นี่แหละครับ งัวเป็นสัดชัดเจนครับ แบบนี้ครับ มันก็มีน้ำเมือกออกมาจังซี่ครับ เฮาก็ได้ผสมได้เลยครับ เฮาต้องหมั่นสังเกตคือกันครับ บางเทื่อมัน บางตัวก็เงียบครับ บ่ขึ้นชัดเจนให้เฮาเห็นครับ เฮาก็จะพลาดโอกาสครับ ครับ บางคนบ่สังเกตก็จะบ่ฮู้ครับ เฮาก็ต้องสังเกตไปนำครับ นี่ก็จะโทรเอาหมอมาผสมนะครับ มีน้ำเมือกมาจังซี่ล่ะครับ ถ้างัวมันเป็นสัดชัดเจนออกมาแล้วครับ ถึงเวลามันยืนนิ่งให้ตัวเซิง หรือว่าหมอผสมเทียมมันก็จะไล่เวลาครับ ให้ไข่ตกอย่างแม่นยำครับ ยังบ่เสียเวลาครับ ก็โทรเอาหมอได้เลยครับ ถ้าอาการจังซี่ครับ เพราะว่าก็มีอาการมาตั้งแต่เช้าแล้วครับ แต่ว่ามัน น้ำเมือกมันก็เพิ่งจะออกมาครับตอนนี้ครับ ครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เชษฐ์น้อยคนเลี้ยงวัวแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อมีคลิปใหม่ๆเสนอ มีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ